สวัสดีครับทุกคนดรเป็นไทยนะครับนักจิตวิทยาการพัฒนาสาร วันนี้ผมพูดเร็ว อาทิตย์แรกของตุลาเนาะก็ผ่านไปด้วยความ ผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ก็ สำหรับบ้านแถวบ้านก็ไม่ได้เป็นไม่ได้มีปัญหาเยอะสำหรับเรื่องน้ำท่วมแต่ว่าเพื่อนกับ พี่ๆหลายท่านที่รู้จักก็แบบ ใช้ชีวิตลำบากมาก สองสามไม่ใช่สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าน้ำมาสองรอบนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็มาครั้งหนึ่งแล้วก็ดูเหมือนจะหายไปแล้วบอกว่ามาอีกรอบหนึ่งแล้วครั้งนี้เนี่ยก็หนักมากๆบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นหนักสุดในรอบ50หรือว่า100ปีตั้งแต่เราเรคคอร์ดว่ามีน้ำท่วมเชียงใหม่มานะก็ส่งกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับแล้วถ้าใครนะครับอยากจะแบบช่วยเหลือหรือว่าดูแล ผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่เชียงใหม่นะครับก็ลองเข้าไปใน เพจเชียงใหม่นิวนะครับหรือว่าเชียงใหม่ CM 108 เขาก็จะโพสต์ หน่วยงานต่างๆที่รับบริจาคนะครับแล้วก็ เพื่อจะมาช่วยเนาะถ้าเป็นวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 6 ตุลาก็ในเมืองก็อาจจะคลี่คลายลงบ้างใช่ไหมแต่ว่าที่อำเภอสารภีก็ยังเยอะอยู่เนาะก็คุยไว้เนาะเพราะว่าไม่รู้ว่าวิดีโอนี้มันจะอยู่กับเราไปนานเท่าไหร่แต่ว่าเราให้เรารู้ไว้ว่าเราไม่ได้ เหมือนกับนิ่งนิ่งดูดายเวลาที่แบบเพื่อนเนาะเพื่อนร่วมทุกข์เนาะ ทุกคนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์ด้วยกันนะครับ ได้รับปัญหาแล้วก็อยากจะคุยแล้วก็ส่งต่อถึงแม้ว่าไม่ได้ทำอะไรได้มากนะเพราะเชียงใหม่เนี่ย เราก็ไม่อยากจะออกไปข้างนอกนะครับเพราะว่าถนนก็ปิดอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจกันและกันแล้วก็พยายามที่จะ อะไรช่วยกันบริจาคเงินเนาะไปในหน่วยงานต่างๆนะครับที่เขาให้ อ่ะวันนี้เรามาคุยเรื่องอะไรดี เดือน ต้นเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมเราก็คุยในเรื่องของการที่เราจะเริ่มที่จะ คุยเขาเรียก คุยด้านบวกเนาะคิดด้านบวกคุยด้านบวกกับตัวเองเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเรามักจะใช้บางครั้งจะใช้คำเหมือนคำถักถาง เชิงดูถูกอะครับหรือว่าคำที่ค่อนข้างจะเป็นการเขาเรียกว่า วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองอะเพื่อที่จะถีบตัวเองให้แบบก้าวหน้ามากขึ้นเช่นว่า จะได้หรือทำแค่นี้อะไรเงี้ยถ้าคิดแค่นี้ก็ไม่น่าจะทำได้แล้วคือบางครั้งมันเป็นคำที่มันเหมือนกับโอ้ยสร้างพลังใจหรือว่าเป็นผลักดันแต่อันเนี้ยครับภาษาของเรามันคือแบบ เป็นการสร้างพลังด้านด้วยใช้คำลบเนาะมันจะอยู่ไม่ค่อยอะไรผลของมันนะครับจะอยู่ไม่นานแต่คำอ่ะจะอยู่นานกว่าดังนั้นคือว่าแม้ว่ามันจะมีผลดีอยู่บ้างแต่ว่ามันทำให้เราเองเนี่ยที่เป็นคนพูดกับตัวเองเนี่ยก็ใจเสียไปเรื่อยๆเพราะว่ามันหมดกำลังใจถึงแม้จะทำได้ไปนิดนึงมันก็เหมือนกับผลักอะผลักแรงๆ ก็กระเตื้องขึ้นหนึ่งผลักแรงก็กระเตื้องขึ้นหนึ่งแต่ในทางกลับกันนะครับการที่เราพูดจาแบบคิดในด้าน บวกด้านเป็นจริงอ่ะไม่ได้คิดแบบว่าแฟนตาซี ไปแบบว่าเพ้อฝันนะครับคิดถึงตัวเองในตามพอเหมาะพอควรและพูดจากับตัวเอง ในแง่ที่ให้กำลังใจ ถ้าสมมติว่ามันมีอะไรที่มันดูยุ่งยากมากก็บอกว่าโอ้เนี่ยแบบว่ามีหลายเรื่องที่ต้องจัดการนะ แต่ว่าทำได้ทำทีละเรื่องนะ ไม่ได้ด่าทอตัวเอง งดใช้คำว่าโง่งดใช้คำว่าแบบอะไรอะ ไม่มีใครรักหรือว่า งดใช้คำต่างๆ ครับที่จะบอกตัวเองเหมือนกับว่า เราเป็นคนไม่ได้ดีเท่าหรือว่าไม่ได้สมควรที่จะรับการดูแลหรือว่าความรักต่างๆดังนั้นน่ะการพูดด้านบวกอะคิดด้านบวกนะ ใช่มันอาจจะรู้สึกว่า ผลมันไม่ค่อยช้าที่บอกว่าเอ้ยเนี่ยตั้งใจเรียนนะกับว่า ถ้าแกไม่ตั้งใจเรียนนะแกจะไปเป็นแบบทำอาชีพที่ไม่มีใครสมัยก่อนว่าเป็นขอทานนะอะไรเงี้ยซึ่ง ข้างหลังมันดูเหมือนจะว่ามันเจ็บใจมากกว่ามันก็จะฮึดสู้เพราะว่าไม่อยากเป็นขอทานใช่ไหมแต่ว่าบอกว่าตั้งใจเรียนนะเพื่อให้ชีวิตตัวเองแบบว่าได้แบบ ได้ซื้อของที่ตัวเองชอบมันไม่ค่อยมีน้ำหนักแต่ที่ว่าไม่มีน้ำหนักเนี่ยถ้ามันพูดตามความจริงอะว่าเออตั้งใจเรียนนะตั้งใจทำงานนะเพราะว่าเนี่ย เราเนี่ยอยากจะมาเก็บเงินเพื่อจะพาตัวเองไปเที่ยวอะไรเงี้ย ถึงแม้ว่ามันจะดูไม่ค่อยแรงคำว่าแรงนะแต่ว่ามันมีความ เขาเรียกอะไร พันธุ์เมล็ดพันธุ์นะครับที่บวกมากในนั้นอยู่แล้วก็จะทำให้เวลาทุกครั้งที่เราพูด กำลังใจมันจะมาและทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกับตัวเองเราไม่ต้องใช้คำ ด่าทออย่างเงี้ยหรือว่าทำเหมือนว่าเราเป็นศัตรูกับตัวเองแล้วเพื่อจะให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นเนาะดังนั้นก็คือว่าสิ่งที่แบบอยากจะเริ่มต้นเดือนตุลาคือว่าอยากจะให้แบบว่าเราเนี่ยได้ เริ่มที่จะอย่างน้อยเนาะมีโอกาส หรือว่าได้เลือกว่าบางครั้งถ้าเราจะต้องแบบ ให้กำลังใจตัวเองสักครั้งหนึ่ง <laughs> สักครั้งหนึ่งจริงหลายครั้งใช่ไหม แล้วแบบถ้าเคยพูดแบบว่า ด้านลบเนี้ยด่าทอตัวเองแล้วก็เผื่อว่าตอนนี้เรามีโอกาสเลือกแล้วนะว่าการพูดด้านบวกการพูดให้กำลังใจการพูดกับตัวเองเหมือนเพื่อนสนิทมากๆอะที่เพื่อนสนิทที่เราแบบ เรา หวังดีกับเขาอะเนาะเราก็จะไม่พูดอะไรให้ร้ายเขาอะไรเงี้ย มันจะสร้าง ผลลัพธ์ที่ดีมากในระยะยาวและเมื่อเราอะครับฝึกปฏิบัติไปแบบนั้นแล้วเวลาที่เรามีแฟนเนาะเราก็จะแบบ มันก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับว่าเป็นบุคลิกของเราเลยแล้วแฟนก็เขาถ้าเขาตั้งใจเนาะที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยเขาก็จะรับเอา เหมือนกับนิสัยนี้เนาะและกลายเป็นวัฒนธรรมของสองคนเลยในการพูดบวกพูดตามความเป็นจริงพูดตามความเหมาะสมไม่ได้เพ้อฝันไม่ได้โกหกอะไรเงี้ยแล้วพอเราจะพอมีครอบครัวเนาะลูกๆก็จะเป็นเห็นไหมครับว่าผลลัพธ์มันจะมาเรื่อยๆเราไม่ต้องไปด่าใครให้เขาได้ดีอะครับอันนี้ผมไม่ค่อยเห็นด้วย เราให้กำลังใจเขาแล้วก็แบบเปิดพื้นที่เนาะเวลาที่เขาทำผิดก็ให้เขาได้รับรู้ว่าเอ๊ะเขาผิดตรงไหนนะแล้วจะแก้ไขตรงไหนอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้ว่าด่าไปดี คนด่า คนด่าเนี่ยคนด่าคือถ้าว่ามีคนด่าเด็กบางคนเวลาเด็กที่ทำไม่ดีแล้วมีคนด่าไม่ ตามความคิดของผมนะครับ เขาด่าไม่ได้เป็นเพราะว่า สิ่งที่เด็กทำผิดจริงๆ อาจจะเป็นเห็นต่อหน้าเนาะว่าเด็กทำผิดบางอย่าง เช่นทำการบ้านไม่ได้อะไรเงี้ยพ่อแม่บางคนก็ด่าลูกไป แต่จริง ๆ แล้วถ้าเราดูทางจิตวิทยานะ เขาด่าลูกบางทีมาจากความโกรธที่บางครั้งลูกเองไม่ได้แบบ ไม่ได้ดังใจเขาอะความคาดหวังของเขาไม่ได้พ่อแม่ไม่ได้พ่อแม่ผิดหวัง ผิดหวังก็เลยพูดคำที่ไม่ดีออกมา เพื่อที่จะ ปลดปล่อยความผิดหวังนะไปทั้งที่จริงแล้วเนี่ยการทำการบ้านของลูกก็มันเป็นเรื่องปกติ เด็กที่ไหนจะแบบจะทำการบ้านได้ตลอดใช่ไหมก็อันนี้คือคาดหวัง คือกำลังจะบอกว่า บางครั้งแล้วการที่บางครั้งอ่ะบางคนพูด ทำไม่ดีกับเราแล้วบอกว่าเนี่ยต้องพูดแรงๆอย่างเงี้ยมันจะได้สำนึกที่จริงแล้วครับ คนพูดควรจะสำนึกมากกว่า ว่าตัวเองพูดอะไรออกไป และพูดจากใจตรงไหน ผิดหวังใช่ไหมหรือว่าคาดหวังอะไรอะไรเงี้ยเนาะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องกลับไปโดนย้อนดูด้วยนะ ไม่ใช่แบบว่าให้คนอื่นเท่านั้น ก็ ถือว่าเป็นอาทิตย์ที่เราได้ฝึกนะครับ แล้วก็อยากจะให้ฝึกต่อไปผมไม่ค่อยมีเวลาโพสต์เพราะว่าก็เรื่องเชียงใหม่น้ำท่วมแต่ว่าก็ยังหวังว่า ถ้าสมมุติว่า ความเป็นลบอ่ะเนาะมันอาจจะแบบเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยชอบ มันทำให้เราอะครับ ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้บ้างเนาะการแบบว่าคิดด้านที่เหมาะสมและคิดด้านบวกมันจะเปลี่ยนไปได้เยอะเลยครับ อันนี้คืออยากจะฝากทุกคนว่าขอให้ฝึกเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ยอมที่จะ รู้สึกว่าอ๋อมันไม่ได้ผลเลยอะไรเงี้ยเวลาที่พูดให้กำลังใจหรือว่าเวลาที่บอกตัวเองว่าเฮ้ยเก่งมากนะวันนี้หรือว่ากอดตัวเองด้วยท่ากอดผีเสื้อเวลาที่ตัวเองทำผิดพลาดบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่แก้ไขตรงไหนแทนที่จะด่าทอตัวเองใช่มันอาจจะดูเหมือนแบบอุ๊ยละครเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับการด่าทอตัวเองก็ละครเหมือนกันนะครับ เนาะดังนั้นคือว่าบางครั้งอ่ะเรามักจะมีสองมาตรฐานกับตัวเอง ถ้าบางคนทำผิดนะ เรื่องเดียวกับเราเราบอกโอ้โอ้ไม่เป็นไรเนี่ยแบบเขาไม่เข้าใจเองพอเราทำผิดทำไมถึงผิดได้รู้เยอะกว่าเขาทำไมผิดคือ เราก็คน <laughs> เราก็คนเนาะ ดังนั้นคืออยากจะให้ทุกคนให้โอกาสตัวเอง รู้ว่า หลายคนอาจจะให้โอกาสตัวเองในการที่จะแบบมีถีบตัวเองในการที่จะมีการศึกษาที่ดีใช่ไหมให้โอกาสตัวเองที่จะได้รักใครสักคนหนึ่งหรือว่า รักใครได้รักใครสักคนหรือว่า ได้รับความรักจากใครสักคนหนึ่งให้โอกาสตัวเองที่สามารถจะเก็บเงินและไปเที่ยวเมืองนอก ให้โอกาสตัวเองที่จะแบบประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็มีอย่างเดียวที่จะขอวันนี้คือว่าขอให้ทุกคน ฝึกหรือว่าเริ่มต้นที่จะให้โอกาสตัวเราเองที่จะได้รับคำพูดหวานๆเพราะๆจากตัวเราเองบ้างไม่ใช่แค่คำด่าทอหรือคำเสียดสี อันเนี้ยอยากจะขอร้องจากใจนักจิตเนาะก็ลองฝึกดูนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะแบบไปหาอะไรเพิ่มก็ลองดูภาษาอังกฤษที่เขาบอกว่า self affirmation อะไรเงี้ยหรือว่าถ้าเป็นกลุ่มที่ช่วยให้เราคุยได้ก็อาจจะมีความเป็น inner talk หรือ inner dialogue เนาะก็คือการที่พูดคุยกับตัวเองเพื่อที่จะ ให้เป็นคำพูดอะที่มันดู ให้กำลังใจอันนี้ต้องสำคัญจะให้กำลังใจ มีเกิดขึ้นตามความเป็นจริงเนาะแล้วก็ มุ่งเน้นที่จะ เหมือนกับว่าแก้ไขปัญหาเนาะแล้วเพื่อที่เราจะได้เปลี่ยนแปลงแล้วก็ ปรับปรุงไปในทางที่เราอยากจะได้รับมากที่สุดเนาะก็อันนี้เป็นสิ่งที่ อยากจะฝากเอาไว้นะครับ แล้วก็สิ่งที่อีกอย่างคือว่าการพูดให้กำลังใจตัวเองเนี่ยพูดคำเดียวก็คงจะ <laughs> มันไม่ใช่ไม่จำนะ มันยังไม่ค่อยแบบเข้าไปอ่ะมีพลังมากนัก ดังนั้นขอให้ความสม่ำเสมอครับ ความคงเส้นคงวาเนาะ consistency นะครับ อยู่กับการที่เราจะมีpositive self talk อยู่ตลอดเวลาเนาะคือการพูดบวกคิดบวกกับตัวเอง แล้วก็ ผมเชื่อนะครับว่า1อาทิตย์หลังจากนี้ถ้าเราพูดทุกวัน2อาทิตย์1เดือนหลังจากนี้ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลง เราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ย เราจะเป็นคนที่แบบไม่ได้หงุดหงิดใส่ตัวเองง่าย อารมณ์ดีแล้วอารมณ์เราจะดีขึ้น หลายคนอาจจะมีการนอนหลับได้ดีขึ้น เพราะว่าไม่ได้เครียดแล้วกับตัวเอง ไม่ได้กดดันตัวเองแล้ว แล้วสิ่งที่แบบจะพอชีวิตเราเริ่มผ่อนคลายดีขึ้นแล้ว เราจะเห็นว่าการที่เราจะเชื่อมโยงกับคนอื่นครับ ติดต่อประสานเขาจะเริ่มดีขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ยครับสิ่งต่างๆเนี่ยแค่คำพูดเพราะๆกับตัวเองเนี่ย อย่าประเมินค่าเขาต่ำไปนะครับเขามีค่าเขาแล้วเขามีแบบอำนาจสูงมาก เพียงแต่ว่าเราให้โอกาสเขาหรือเปล่าดังนั้นก็เชิญเชิญทุกคนนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงเนาะก็แลกเปลี่ยนได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้สวัสดีครับ